เชื่อไหมครับว่าแค่คำพูดไม่กี่ประโยค กลับสามารถจุดชนวนความขัดแย้งระดับโลกขึ้นมาได้ ว่าแต่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ระหว่างจีนกับญี่ปุ่น แล้วทำไมเกาะเล็กๆ อย่างไต้หวันถึงกลายเป็นศูนย์กลางของพายุทางการทูตครั้งใหญ่ขนาดนี้ เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังสงครามน้ำลายที่อาจจะเปลี่ยนอนาคตของเอเชียไปตลอดกาลกันครับ คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เริ่มมาจากขีปนาวุธ หรือกองเรือรบเลย แต่มาจากคำพูดแค่ประโยคเดียว เป็นประโยคที่สั่นสะเทือนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และมีความหมายที่ซ่อนอยู่ลึกซึ้งกว่าที่เราเห็นกันเยอะเลยครับ นี่แหละครับคำพูดที่เป็นต้นเรื่อง สถานการณ์ที่อาจเป็นภัยคุกคามต่อการอยู่รอดของญี่ปุ่น ฟังเผินๆก็ดูเหมือนเอ๊ะ ก็แค่พูดถึงสถานการณ์สมมุติทั่วไปหรือเปล่า แต่ในโลกการทูตนี่แหละครับคำพูดนี้มันมีความหมายที่อันตรายกว่านั้นมาก เพราะมันไม่ใช่แค่ความเห็น แต่มันเป็นเหมือนโค้ดลับทางกฎหมายที่อาจนำไปสู่การใช้กำลังทหารได้เลยทีเดียว แน่นอนครับว่าฝั่งปักกิ่งนี่เดือดเลย การตอบโต้กลับมาทั้งเร็วและแรง จีนมองว่านี่ไม่ใช่แค่การแสดงความเห็น แต่เป็นการส่งสัญญาณที่ผิดพลาดและน่าตกใจ เป็นการก้าวข้ามเส้นแดงที่จีนขีดเอาไว้มาตลอด เพราะในสายตาของจีนเนี่ยไต้หวันคือเรื่องภายในประเทศ การที่ญี่ปุ่นพูดแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการบอกว่าพร้อมจะเข้ามายุ่งเรื่องในบ้านของคนอื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ยอมไม่ได้เลยครับ แล้วทำไมคำพูดแค่นี้มันถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้ขนาดนี้ คำตอบมันซ่อนอยู่ในกฎหมายฉบับนี้เลยครับ กฎหมายการป้องกันตนเองร่วมปี 2015 ที่อนุญาตให้ญี่ปุ่นใช้กำลังทหารไปช่วยพันธมิตรได้ ก็ต่อเมื่อการอยู่รอดของญี่ปุ่นเองกำลังถูกคุกคาม ดังนั้นการพูดคำว่าภัยคุกคามต่อการอยู่รอดมันเลยเหมือนกับการบิดกุญแจดอกสำคัญ ที่เปิดประตูให้ญี่ปุ่นสามารถส่งทหารเข้าไปในความขัดแย้งได้นั่นเองครับ แล้วเรื่องมันก็ไม่ได้จบแค่การโต้เถียงกันไปมาด้วยคำพูดนะครับ แต่มันลุกลามอย่างรวดเร็วมาก กลายเป็น action ที่จับต้องได้ ทั้งในทางการทูตและที่สำคัญเลย คือทางเศรษฐกิจ เรามาลองไล่ไทม์ไลน์กันดูนะครับ จะเห็นเลยว่ามันเร็วมากๆ เริ่มจากคำพูดของนายกญี่ปุ่นในวันที่ 7 พฤศจิกายน ผ่านไปแค่ 2 วันจีนก็ออกมาตอบโต้อย่างดุเดือด จากนั้นก็มีการยื่นเรื่องถึงสหประชาชาติ แล้วก็มาปิดท้ายในวันที่ 15 ด้วยการประกาศกร้าวเลยว่า ความร่วมมือทางการค้าเสียหายอย่างรุนแรง เห็นไหมครับ ว่าในเวลาแค่ประมาณสัปดาห์เดียวเท่านั้นเอง สงครามน้ำลายมันได้กลายเป็นเรื่องที่อาจจะกระทบปากท้องของผู้คนได้แล้ว วิกฤตครั้งนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของคำว่าหนังคนละม้วนเลยครับ ในขณะที่ญี่ปุ่นบอกว่า เฮ้ยใจเย็นๆ นี่มันแค่การอธิบายสถานการณ์สมมุติตามกฎหมายเฉยๆ ไม่ได้มีอะไร แต่อีกฝั่งหนึ่งจีนกลับมองว่าไม่จริง นี่มันคือสัญญาณชัดๆ ว่านโยบายของคุณกำลังจะเปลี่ยน คุณพร้อมจะเข้ามาแทรกแซงเรื่องไต้หวันแล้ว แล้วผลที่ตามมามันก็เลยเป็นการกระทำที่จับต้องได้จริงๆครับ จีนเรียกร้องให้ญี่ปุ่นแก้ไขคำพูดของตัวเอง ญี่ปุ่นก็ยืนการปฏิเสธ แต่ที่น่ากังวลที่สุดเลยก็คือการที่จีนส่งเรือยามฝั่งเข้าไปป้วนเปี้ยนใกล้ๆหมู่เกาะที่เป็นข้อพิพาทกันอยู่ นี่แหละครับคือการยกระดับความตึงเครียดจากแค่คำพูดไปสู่การเผชิญหน้าที่อาจจะเกิดขึ้นจริงทางทหารได้ ซึ่งมันอันตรายกว่ากันเยอะมาก มาถึงตรงนี้บางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะก็แค่เรื่องของนักการทูตเขาเถียงกันหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วนะครับ เรื่องนี้สำคัญกว่านั้นเยอะมาก เรามาดูกันว่าทำไมความขัดแย้งเรื่องคำพูดครั้งนี้ ถึงได้สั่นสะเทือนไปทั้งภูมิภาค และอาจส่งผลกระทบไปทั่วโลกได้เลย คำถามสำคัญที่หลายคนคงอยากรู้ก็คือทำไมสองยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจของโลกต้องมาขัดแย้งกันรุนแรงขนาดนี้ เพราะเกาะเล็กๆ เกาะเดียวเนี่ยนะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ไต้หวันมีความสำคัญขนาดนั้นกัน คำตอบที่ง่ายที่สุดอาจจะอยู่ในตัวเลขนี้ครับ 100 กิโลเมตร นั่นคือระยะทางจากไต้หวันถึงเกาะที่ใกล้ที่สุดของญี่ปุ่น คือมันใกล้มากนะครับ ใกล้กว่าเราขับรถจากกรุงเทพไปพัทยาซะอีก มันใกล้ซะจนถ้าเกิดอะไรขึ้นที่ไต้หวันเนี่ย ญี่ปุ่นจะได้ยินเสียงก่อนใครเพื่อนเลย เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ มันคือเรื่องหน้าบ้านของตัวเองชัดๆ เพราะฉะนั้นนะครับความสำคัญของเรื่องนี้มันเลยมี 3 เสาหลักด้วยกัน 1 เลยก็คือเรื่องภูมิศาสตร์ มันใกล้กันจนแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันอยู่แล้ว 2 คือเรื่องเศรษฐกิจ อันนี้กระทบกันทั่วโลกเลย โดยเฉพาะเรื่องชิปที่ไต้หวันเป็นเหมือนเจ้าโลกอยู่ และสุดท้ายเสาที่ 3 ก็คือเรื่องความเป็นพันธมิตร โดยเฉพาะกับสหรัฐที่ทำให้จีนมองว่าการขยับตัวของญี่ปุ่น ก็คือการขยับตัวของโลกตะวันตกนั่นเองครับ และเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่แค่ความคิดของรัฐบาลอย่างเดียวนะครับ ความคิดเห็นของคนญี่ปุ่นเองก็เริ่มเปลี่ยนไปเหมือนกัน ผลสำรวจล่าสุดนี้น่าสนใจมาก เกือบครึ่งหนึ่งของคนญี่ปุ่นเลยนะครับ สนับสนุนให้รัฐบาลใช้กำลังทหารเข้าไปช่วยไต้หวันได้ถ้าจำเป็น ซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าสูงมากอย่างไม่เคยมีมาก่อนเลย และมันก็เป็นสัญญาณว่าท่าทีของญี่ปุ่นในเรื่องนี้อาจจะแข็งกร้าวขึ้นได้เรื่อยในอนาคต แล้วอนาคตของเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไป เราจะจบกันยังไง นี่คือ 4 ประเด็นสำคัญที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยครับ เพื่อที่จะได้พอจะเดาทางได้ว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้น หรือจะยิ่งเลวร้ายลงไปอีก ข้อแรกเลยท่าทีของญี่ปุ่น เขาจะยอมถอยไหม หรือว่าจะเดินหน้าต่อ 2. การกระทำของจีน จะมีไม้แข็งทางเศรษฐกิจ หรือการทหารออกมาอีกหรือเปล่า 3. ปฏิกิริยาของไต้หวัน ซึ่งเป็นเหมือนคนที่อยู่ตรงกลางพายุ จะวางตัวยังไง และข้อสุดท้ายที่สำคัญกับพวกเราทุกคนเลยก็คือ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก โดยเฉพาะห่วงโซ่อุปทานของสินค้าไฮเทคต่างๆ ที่อาจจะชะงักได้ทุกเมื่อ จากคำพูดแค่ประโยคเดียว ลุกลามกลายเป็นความตึงเครียดที่สั่นสะเทือนไปทั้งภูมิภาค นี่คือภาพรวมของสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าเปราะบางมากๆเลยนะครับคำถามสุดท้ายที่ยังไม่มีใครตอบได้ก็คือ ทั้งหมดนี้มันเป็นแค่พายุในถ้วยชา เป็นแค่สงครามน้ำลายที่เดี๋ยวก็คงจะจางหายไป หรือว่ามันคือเสียงฟ้าร้องคำราม ก่อนที่พายุลูกใหญ่ของจริงกำลังจะมาถึงกันแน่